ตรา สี่สิบสี่ เราไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่วัดพระธรรมกายที่พระภิกษุสามเณรและญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมแรงร่วมใจใช้ปัญญาใช้กำลังใช้ทรัพย์ร่วมกันสร้างมาซึ่งถือว่าเป็นวัดของพวกเราทุกคนให้เข้าไปได้เราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมารวมกันอยู่ที่นี่ถ้าเราไม่อยู่ที่นี่เราจะต้องอยู่บนถนนเราจะต้องอยู่ตามที่ต่างๆซึ่งก็จะทำความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาอีกเรามาอยู่ตรงนี้ก็หลายวัน แต่ณวันนี้เราก็โดนแบบเดิมๆโดนแบบเดิมๆคือ ประกาศพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่อยู่แล้วผิดกฎหมายจะไม่ให้พระภิกษุและผู้ปฏิบัติธรรมของวัดพระธรรมกายไม่มีที่ยืนโดยชอบด้วยกฎหมายเลยหรือ ถึงจะเป็นอย่างนั้นก็ตามอาตมาขอเป็นตัวแทนของญาติโยมสาธุชนที่นี่ทุกคนแจ้งกับทุกคนว่า เราจะอยู่ที่นี่ เราจะอยู่ที่นี่ตลอด เราจะอยู่ที่นี่ตลอด เราจะไม่ไปไหนเพราะเราจะขยับออกจากที่ตรงนี้ มีเพียงแค่รัฐบาลประกาศยกเลิกมาตรา สี่สิบสี่ แล้วอนุญาตให้เราเข้าไปในวัดพระธรรมกายได้เพราะถ้าเราขยับออกจากตรงนี้เราก็ไม่มีที่ยืนอีก หากเจ้าหน้าที่มา ขับไล่หรือจัดการกับเราตรงไหนหรือขวางกั้นกีดกันไม่ให้เราเข้าพื้นที่ตรงนี้ญาติโยมหรือพระที่กำลังจะตามมาอีกเรื่อยๆท่านก็ต้องไปชุมนุมไปอยู่ตรงจุดต่างๆตรงนั้นอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็ขอประกาศจุดยืนว่า เราจะออกจากตรงนี้ก็มีเพียงแค่รัฐบาลยกเลิกมาตรา สี่สิบสี่ แล้วให้เราเข้าไปอยู่ในวัดพระธรรมกายอันเป็นพื้นที่ที่เราร่วมกันสร้างด้วยปัญญาด้วยทรัพย์ด้วยกำลังแรงกายซึ่งเป็นวัดของพวกเราทุกคน เราขอเข้าไปอยู่ในวัดของเราไม่ได้ออกมาทำเรื่องเดือดร้อนให้ใครเลยเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเข้าใจแต่วันนี้เรามานั่งมารออยู่ตรงนี้ไม่ได้อยากอยู่เลยอยากเข้าไปในวัดแต่ อย่างที่ทุกท่านได้เห็นเราก็ถูกประกาศว่าเราเป็นผู้ทำผิดกฎหมายอีกแล้ว อย่างนี้ขอให้กับผู้ที่มีใจเป็นธรรมลองพิจารณาไตร่ตรองดูก็ขอบอกว่าเราไปไหนไม่ได้อีกแล้วนอกจากรอเข้าไปในวัดพระธรรมกายแต่เราจะชุมนุมกันอยู่ด้วยความสันติความสงบความเรียบร้อย นะด้วยการสวดบทธรรมจักรด้วยการปฏิบัติธรรมของเราตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านสอนมาตลอดว่าให้อดทนนะลูกให้ตั้งใจปฏิบัติธรรมรักษาใจผ่องใสแล้วเดี๋ยวเรื่องไม่ดีต่างๆก็จะผ่านไปเองเรายินดีจะทำตามกฎหมายทุกอย่างที่เป็นไปตามหลักกฎหมายที่ ชอบด้วยวัตถุประสงค์ของกฎหมายคืออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนดูแลความสงบเรียบร้อยของประชาชน เราไม่สามารถปฏิบัติตามกฎหมายที่ใช้ผิดวัตถุประสงค์ของกฎหมายได้ ดังนั้นขอให้ทุกคนได้เข้าใจเราด้วย เราอยู่ตรงนี้ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ผู้ใดเลย ถ้าเราต้องขยับออกไปจากตรงนี้อีกก็มีแต่พื้นที่ถนน แล้วถ้าเราไปชุมนุมบนถนนอีกก็จะกลายเป็นว่าวัดพระธรรมกายไม่ฟังกฎหมายอยู่บนถนนอีกนะก็ขอให้ทราบและเข้าใจนะว่าเราขอแค่ว่ายกเลิกมาตรา สี่สิบสี่ แล้วให้เราเข้าไปอยู่ในวัดพระธรรมกายได้เราก็จะออกจากพื้นที่ตรงนี้โดยเร็วนะก็ขอขอบคุณทุกคนมาก
ที่ผ่านมาค่ะทางทางคณะสงฆ์เองแล้วทางลูกศิษย์ได้มีการพูดคุยกับทางเจ้าของตลาดไหมคะถึงการเข้ามาใช้พื้นที่ตรงนี้ เพราะว่าทางตำรวจบอกว่าเจ้าของตลาดเป็นคนเข้าไปในการแจ้งความ
อันนี้อาตมาไม่ไม่ทราบข้อมูลแต่ว่าเรามารวมกันอยู่ตรงนี้นะตรงนี้ก็จะต้องให้ทางไปว่ากันต่อไปแต่ในขั้นตอนของการปฏิบัติอย่างพระอาจารย์ก็พูดตรงๆว่าถ้าเราไปติดตามข่าวต่างๆเนี่ยตอนนี้การที่คนจะมาที่วัดพระธรรมกายเนี่ยก็มาได้ยากนะหรือแม้แต่ญาติโยมทุกคนที่เคยมาวัดธรรมกายก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปตามถามตามอะไรต่างๆดูแลเอ่อคมไม่เชิงข่มขู่หรอกก็ไม่ทราบว่าเป็นยังไงเหมือนกันแต่ว่าคือเป็นห่วงแล้วแล้วก็ตามไปดูอะไรต่างๆเหล่านี้จะมาก็มาลำบากศูนย์สาขาต่างๆก็มีเจ้าหน้าที่เข้าไปอะไรต่างๆเหล่านี้นะในส่วนตรงนี้เราเองก็ไม่รู้ว่าทางเจ้าของตลาดมีอะไรบ้างหรือเปล่านะแต่เราอยู่ตรงนี้มามานานพอสมควรแล้วแล้วเราก็สงบเรียบร้อยมาตลอดนะแล้วเราก็คือไม่ไม่ได้ไม่ได้อยากอยู่เลยพูดตรงๆนะแต่ว่าคืออยากให้เข้าใจว่า แล้วไม่ให้เราอยู่ตรงนี้คนเป็นพันกำลังจะเป็นหมื่นเนี่ยเดี๋ยวจะมาอีกเรื่อยๆเนี่ยแล้วเราจะไปอยู่ตรงไหนอ่ะทีนี้วิธีการแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุดเลยคือเอาให้บุคคลเหล่านี้เขากลับไปอยู่ในบ้านของเขาในวัดของเขาที่เขาร่วมกันสร้างก็ยกเลิกมาตรา สี่สิบสี่ แล้วก็ให้เขากลับเข้าไปอยู่ในวัดเขาตรงนี้ก็จบแล้วแค่นั้นเอง
ก่อนหน้านี้ค่ะทางเจ้าของตลาดหรือมีการส่งตัวแทนเข้ามาพูดคุยกับทางทางคณะสงฆ์ของเราบ้างไหมคะ
พระอาจารย์ไม่ทราบข้อมูลนะพระอาจารย์ไม่ทราบข้อมูลคือทุกคนที่มาตรงเนี้ยเรียกไม่มีหัวหน้านะแล้วก็ไม่มีอะไรคืออยู่ๆมันเข้าวัดไม่ได้แล้วจะไปตรงไหนอ่ะก็มารวมพอมารวมเสร็จปุ๊บเอาเห็นพระบอกอยู่ตรงนี้แล้วก็มาอ่าเห็นโยมเอาอยู่กันตรงนี้ได้แล้วก็มามาเสร็จเอา ใครมีกำลังตรงนี้เอาไม่มีข้าวไม่มีน้ำเอาข้าวมาเลี้ยงกันเอาร้อนหรือเอาเต็นท์มาคือต่างคนต่างมาแล้วก็ช่วยอะไรกันได้ก็ช่วยกันไงนะสวดมนต์ยังผัดกันจับไมค์เลยเรื่องไหมคือทุกคนรอเพื่อที่จะเข้าวัดพระธรรมกายอย่างเดียวนะไม่ได้ไม่ไม่ได้มีเหตุผลอื่นเลยนะแล้วเราอยู่อยากให้ท่านสื่อมวลชนลองดูพื้นที่ที่รอบๆอยู่ตรงเนี้ยกับมวลชนขนาดเนี้ยถ้าเราไม่อยู่ตรงเนี้ยแล้วจะให้เราไปอยู่ตรงไหนอ่ะ
แล้วแนวทางต่อไปของทางคณะลูกศิษย์ได้มีการเจ จากันไหมคะว่าหากมีการขอคืนพื้นที่ส่วนนี้ แล้วก็กั้นพื้นที่ทางวัดไม่ให้เข้านี่ทางเราจะดำเนินการยังไงต่อ
เราเราไม่ได้มีการพูดคุยไม่ได้มีการตกลงไม่ได้มีการเจรจาอะไรต่อกันเพียงแต่ว่าเรามองหน้ามองตากันเราก็รู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าทางรัฐบาล นะเพิ่มขยับมาตรการความเข้มข้นในการที่จะบุกเข้าไปค้น ค้นในวัดพระธรรมกาย ที่ที่จะ ค้นในวัดพระธรรมกายเนี่ยเราก็ อาจจะตกใจนะพอได้ข่าวจะถูกหนักจะอะไรตกใจเราก็จะช่องทางไหนเข้าได้เราก็จะกรูกันเข้าไปอ่ะนะก็จะเป็นอย่างนั้นเองเพราะเราเป็นห่วงเป็นห่วงญาติโยมสาธุชนที่ร่วมปฏิบัติธรรมในนั้นพระเณรที่อยู่ในนั้นที่เคยปฏิบัติธรรมร่วมกันมาทีนี้ถ้าเกิดว่าข่าวมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆว่าจะเพิ่มกำลังเพิ่มอะไรต่างๆถ้าเราตกใจมีการบุกเข้าไปเราก็เข้าช่องไหนได้แล้วก็เข้านะอย่างลูกเณรมันก็คุยกันอยากจะ ว่ายน้ำข้ามคลองแอลเข้าไปแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยก็เลยแบบ ใจเย็นๆลูกนั่งสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาอะไรกันตรงนี้ไปก่อนอย่างนั้นเองนะทีนี้คือเราไม่มีการคุยไม่การตกลงอะไรแต่ขอประกาศจุดยืนณจุดนี้ว่า ทุกคนนั่งอยู่ตรงนี้นะสวดมนต์สันติไม่มีอะไร
ทราบมาว่ามีการขอเช่าที่จากผู้ประกอบอ่าผู้ประกอบการตรงนี้แล้วจริงไหมครับ
หลวงพี่ครับ
อาตมาไม่ทราบข้อมูลนะอันนี้ไม่ทราบข้อมูลทุกคนต่างคนต่างมานะไม่ทราบข้อมูล
หลวงพี่ครับเคยมีการขอให้สาธุชนเงี้ยครับ แยกย้ายกันกลับบ้านบ้างไหมครับ
ก็ เอ่อ คือเราเราไม่เราไม่ขอให้มาเราไม่ขอให้กลับไงนึกออกไหมเราก็คืออยากจะทำอะไรก็ทำนะนะขอเป็นคำถามสุดท้ายนะเราเพราะว่าสมควรแก่เวลาแล้วนะคือตรงเนี้ยทุกคนที่มีใจอยากจะมาเป็นห่วงที่วัดพระธรรมกายก็มามาแล้วเข้าไม่ได้ก็มาพักตรงนี้แค่นั้นเองซึ่งเป็นจุดที่เหมาะสมที่สุดแล้วอ่ะนะจะให้ไปพักบนถนนโยมก็เดือดร้อนกันอีกแค่นั้นเอง
แปลว่า แปลว่าเรายืนยันว่าจะไม่ให้ตำรวจเข้าควบคุมพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเอ่อก็ เดี๋ยว
พระอาจารย์ยืนยันแบบนั้นไหมคะว่า
ถ้าสำหรับตัวพระอาจารย์เองพระอาจารย์จะปักหลักอยู่ตรงนี้นะจนกว่าจะเปิดวัดพระธรรมกายให้พระอาจารย์เข้าไปพระอาจารย์ก็จะไปโดยเร็วพลันเลย
แต่ทางเจ้าของพื้นที่เขาได้ไปแจ้งความแล้วอะค่ะหลวงพี่
ทางเจ้าของตลาดขอความร่วมมือครับขอความร่วมมือ
ไปแนวป้ายนะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับจากที่
ภาพบรรยากาศ ที่ผ่านมานะคะ ระวังหล่น
ขออภัยครับคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามกันต่อนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศจากที่ตลาด
ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อพระ พระคุณหลวงพ่อธัมมชโยแค่นั้นเองนะขอไม่ขอไม่เอ่ยชื่อนะขอไม่เอ่ยชื่อนะก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อธัมมชโยที่มารอเข้าวัดไปหาไปหาหมู่คณะแค่นั้นเองนะ
มาจากไหนครับหลวงพี่
ใช่ใช่ อาจารย์มาเข้าเข้าวัดไม่ได้ก็ต้องมาอยู่ตรงนี้นะไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนแล้วก็เป็นห่วงคนในวัดแค่นั้นเองนะ ก็น่าจะหมดคำถามนะเดี๋ยวคงจะมี มีสี่ประมาณสี่โมงหรือสี่โมงกว่าๆก็อาจจะมีความเคลื่อนไหวใดๆนะมาแจ้งมาบอก ก็ วันนี้ก็แค่นี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณท่านสื่อมวลชนมากที่มีความห่วงใยที่มีความเป็นห่วงและขอบคุณท่าน หน่วยงานปกครองที่มาดูแลด้วยนะขอบคุณที่มาดูแลพระอะไรต่างๆแต่ว่าเราก็ขอบอกว่าเราอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้ขอบคุณมาก
ครับหลังจากที่นายอำเภอคลองหลวง มาประชาสัมพันธ์ขอคืนพื้นที่นะครับ ทางพระ สงฆ์ที่อ้างตัวว่าเป็นลูกศิษย์ของ พระธัมมชโยได้ยืนยันว่าจะปักหลักอยู่ตรงนี้จนกว่าจะได้กลับเข้าวัดพระธรรมกายนะครับ